สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธี add กล้องต้าหัวนะคะ เข้ากับแอปพลิเคชัน DMSS นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store ก่อนค่ะ แล้วก็กดค้นหาแอป DMSS นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ให้เราเข้าไปแล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้เปิดเข้าไปค่ะ มันก็จะขึ้นมาในหน้านี้นะคะ ถ้าเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ ถ้ายังก็ทำการลงทะเบียนค่ะ ให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะคะ หลังจากนั้นก็กรอกอีเมลที่เราต้องการสมัครค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มันก็จะส่งรหัสยืนยันไปที่อีเมลของเราค่ะ ให้เราทำการกรอกได้เลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็จะเป็นการลงทะเบียนสมาชิกแอป DMSS เรียบร้อยแล้วค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการแอดกล้องแล้วก็แอด ดี วี อาร์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ